สวัสดีครับพี่น้องกิตติครับ YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับกับเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับผมอ่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะโพสต์บน YouTube นะครับแล้วก็สิแบ่งปันแชร์ลิงก์ไปยัง Facebook ด้วยครับเด้อผมคือแผ่นกล่องบ่ตรงสร้างมันเอาที่เนื้อหาแล้วกัน <laughs> นะครับ เพราะว่าบน Facebook ผมบ่สามารถสร้างรายได้ได้ครับผม เพราะฉะนั้นก็สิอัปโหลดบน YouTube นะครับ คือเก่านะครับจนกว่า Facebook ผมสิ <laughs> โดนปลดล็อกนะครับ จากการโดนแบนนะครับผม มื้อนี้วันที่สิบสี่ครับสิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบสี่เนาะ นะครับ ตามนี้เลย แนวทาง ฮานอยห้านอยนะครับแนวทางฮานอยห้านอย <laughs> กสิมีเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี ครับ ตรงนี้คือผลฮานอยเมื่อวานครับ ส่วนฮานอยวันที่สิบสี่ตามนี้ครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาตามภาพเลยครับแต่ว่าผมสิสรุปผลงานก่อนนะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วยังบ่ทันได้กด Subscribe บน YouTube ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ กดติดตามนั่นแหละนะครับ ผลงานเมื่อวานครับเมื่อวานนี้วันที่สิบสามผมให้ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ห้า เก้าเด่นรูดเก้านะครับ เก้า ห้า เก้า แปด ห้า แปดเนาะ เบิ่งห้าน้อยปกติผม ห้า แปด หกชีวิตคือเป็นแบบนี้ <laughs> เออชีวิตเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยนะห้าแปดหกผลห้าน้อยปกติเมื่อวานครับ เลขมีทุกตัว อย่างที่บอกไว้แล้วครับเพิ่มความเป็นไปได้นะครับสำหรับเลขสามตัวเนาะ วินเป็นเลขชุดสามตัว แบบบ่เบิ่นบ่ตองมาหามจากเลขหาตัวเสร็จได้สิบชุดเนาะ นี่ก็พลาดไปแต้มเดียวเนาะบ่แบบพลาดไปตัวเดียวนี่แปดเก้าหกนะกลับหัวกับหาง นะครับ นี่อันนี้พลาดแต้มเดียวนี่หก เก้าห้านี่อันนี้พลาดแต้มเดียว นะครับส่วนอันนี้ กับหัวกับหางครับเลขเก้าเนาะ ตัวอื่นล่ะ ผมให้หาหกเจ็ดแปดเก้าเนาะก็สิมีแปดหก นะครับจากเลขวินหาตัวนี่แปดหกแล้วก็แปดหกนะครับ แปดหกมาสองน้อยเลยนะเมื่อวานนี่ <laughs> แล้วก็ห้าห้าครับสรุปก็คือเลขวินหาตัวเมื่อวานนี่เขาอยู่สามน้อยเด้ ก็มีแปดหกลางพิเศษแล้วก็แปดหกบนเขาแตกสามตัวเลยแหละนะครับห้าแปดหกนะครับปกตินะครับแล้วก็ห้าห้า วี ไอ พี ครับจากเลขวินนี่มาครับผมมาสามน้อยอยู่ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถยอมรับได้อยู่ครับแตกสามตัวอยู่ ส่วนมื้อนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขเด่นเลขสามเด้อพี่น้อง สาม เจ็ดครับผม ส่วนตัววิ่งตัวรูดมื้อนี้ว่างเลขเจ็ดครับ อ่าเน้นๆก็เป็นเจ็ด สาม เจ็ด สี่ สาม สี่ครับสามตัวเน้นๆก็สี่ เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สาม หก เจ็ด สามครับพี่น้อง ส่วนแนวทางเพิ่มเติมนะครับ เออลืม เป็นไปได้ครับ เพราะว่า กลับพร้อมเด้อเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดอ่าสี่สามสามสี่นะครับ กลับพร้อม บนล่างพร้อม นะครับสำหรับสองตัว ส่วนเลขสามตัวเนี่ยคือตรงโต๊ดอย่างหน่อยครับทั้งตรงทั้งโต๊ดถ้าเป็นไปได้หกกลับครับนะ หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับไปอีก นะครับ เลขเด่นสองตัวเนี่ยไปวิ่งกับเลขวิ่นหาตัวด้านบนนะ สิได้สิบชุดกลับแล้วสิเป็นสิบหกชุดนะครับพอเลขเบิ้ลบ่ต้องกลับเนาะเลขเบิ้ลน่ะสามสามเจ็ดเจ็ด กับเลขสามเจ็ดเจ็ดสามบ่ต้องกลับมันวิ่นกันอยู่ในนี่อยู่แล้วนะครับ สิบหกชุดบนล่างก็เป็นเอ่อ สามสิบสองชุด ยังอยู่กรอบที่สามารถทำกำไรได้อยู่เห็นบ่เมื่อวานนี่ก็หาหาอยู่ <laughs> มาน้อยสุดท้ายเลย สำหรับเลขวินสองตัวเนี่ยเนาะ นะครับเออเลขเด่นสองตัวเนาะ บ่มีเลขเก่าเลยเด่นเมื่อวานเนาะ <laughs> หรือถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ครับเลขวินครับเอ่อเลขรูดครับผมวิ่งรูด รูดทั้งบนทั้งล่างก็จะเป็นสามสิบแปดชุดสามสิบแปดตัวเนาะ ตามนี้ หรือเอาไปใส่งานทั้งหมดหาตัวเลยครับ เลขชุดสองตัวนะครับวิ่งจากเลขหาตัวเสียได้ทั้งหมดยี่สิบห้าชุดครับบนล่างเป็นห้าสิบชุด อย่างเมื่อวานเลขวิ่นหาตัวนี่ก็ มาแปดหก แปดหกนะฮะแล้วก็ห้าห้ามาสามน้อย สามน้อยเด่นๆที่เฮาเล่นกันนี่แหละครับเพราะว่า เฉพาะกิจกับกาชาดคนบ่ค่อยตามกันเนาะพี่น้องที่ติดตามผมนี่บ่ค่อยเล่นกัน ไปเล่นกันเอ่อพิเศษปกติ วี ไอ พี กันนะครับสามน้อยสุดท้าย ก็ได้อยู่ได้ล่ะเนาะ หรือนะครับวิ่งไปเลขชุดสามตัวจากเลขหาตัวสิได้สิบชุดครับ ผมแบ่งปันไปแล้วนี่ สามชุดอีกเจ็ดชุดที่เหลือไปวิ่งเพิ่มเติม อย่างน้อยๆครับตรงโต๊ดกับยี่สิบชุดเนาะ ก็คือวิ่งแล้วได้สิบชุด ตรง พร้อมโต๊ดพร้อมเป็นยี่สิบชุดเนาะลงทุนตัวละบาทก็เป็นยี่สิบบาท ก็ได้กำไรอยู่เด้ <laughs> ต้องให้วิ่นบ่ถือยังเมื่อวานเลยเนาะวิ่นบ่ตรงตรงเนาะบ่ได้โตตรงนะก็ อย่างน้อยๆก็วิ่นแบบนี้เนาะห้าหกแปดจังซี่ก็ได้โตโตดอยู่ หรือถ้าเป็นไปได้อีหลี หกกลับครับ ได้แน่นอนตัวละบาท ก็หกสิบตัวนะหกสิบชุดเนาะ ได้กำไรอยู่เด้ <laughs> บาทละแปดร้อยเก้าร้อยอยู่เด้นะครับไป ซ้ำนี้แหละครับมันมันสุภูสุคนฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อนะครับ เพิ่มการมองเห็นให้กิตติแน่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับมันมันสุภูสุคนครับ